เน่ จับข้าวสารให้แม่แหน่เด้อ เด้อ เด้อลูกเด้อ กำข้าวสารให้แม่แหน่เด้อ เด้อ กำให้แม่แหน่เด้อลูกเด้อ ฮู้บ่ เนเน่ กำข้าวสารให้แม่แหน่เด้อลูก เด้อ มา
เอาแต่เช้าเลย จะตื่นขึ้นเลย
สวัสดีจ้าพี่น้อง
อะ ตื่นเช้าบ่
ต้องเอาอันนี้มาห่อเพิ่น มันสีขาว มันบ่เห็น
นี่เด้ใส่จาน
มันบ่เห็นเม็ด
นี่เขาใส่จาน ก็กำแล้วก็ให้วางลงจาน
ถ่ายก็ลูกวางเป็น
ข้อยก็สิถือให้ อ่ะ สวัสดีพี่น้องนะครับเด้อ อันนี้เป็นความเชื่อ ถ้าบ่อันนั้นก็ขออภัยไว้นำเนาะ เพราะว่า กะหลายคอมเมนต์กะเนาะ กะจักสิว่าจั่งใด อันนี้กะ เพราะว่านี่กะกำมาสามงวด งวดนี้งวดที่สามแล้วเนาะ กะ ผู้ใดอยากอันนั้นกะเนาะ กะซื้อตาม บ่แม่นว่าตาหน่อยเอานี่มาอันนั้นเด้ ตาหน่อยบอกไว้ก่อนเด้อครับ เพราะว่าอันนี้เป็น สิว่าจั่งใดล่ะ ฮะเฒ่า
ความเชื่อส่วนบุคคล
เออ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ พี่น้องเนาะ
ของไผ
เออ ความชอบเนาะ
อันนี้ความชอบของแม่
เออ ครับผม ก็ขออภัยนำ ถ้าอันนั้น
ขออภัยนำเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มักกะ
ครับผม แต่ว่าตาหน่อยก็บ่ได้ว่าเปิดสำนักอีหยังเด้พี่น้อง ก็แค่ให้ลูกกำข้าวสารให้ลางพี่ๆ น้องๆ เนาะ ที่มีความมักในสไตล์เดียวกัน
อ่ะ พี่เน่
อ่ะ เดี๋ยวให้นี่นี่กำให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เพิ่นวางใส่นี่ แล้วตาหน่อยสินับให้เบิ่ง อ่ะ ใจเย็นๆ เลยนะ ตื่นเช้าๆ อารมณ์ดีๆ อ่ะ ใจเย็นๆ เลย กำ กำยัง เอาตามสบายลูกเลย ชิวๆ ชิวๆ หนู เออ เอาชิวๆ เลยนะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกพ่อนะ <laughs> อาจารย์เอ อาจารย์เอ หนูเนเน่ หนูเนเน่ เนเน่ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์เหรอ ฮะ ไม่มีอารมณ์เหรอ เอ๊ะ ลีลา ลีลาจังเลย
กำอยู่บ่ลูก
กำเหรอ ไม่กำเหรอ
กำบ่
เออ ไม่กำก็ไม่กำ
อย่าสะนะ อย่าสะ เอากำเอา โอ้ มันกำหลายแท้
เออ นั่นละ อ่ะ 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 มา อ่ะ นี่เด้อพี่น้อง เออ อ่ะ เอา
ลงพี่เลย
เอาทำนี่ละ เอาทำอยู่ในจานเนี่ย เอา บ่ต้อง เออ อ่ะ
เบิด
อ่ะ เดี๋ยวให้แม่เพิ่นนับเนาะ อันที่เหี่ยไปเขาก็เอา เออ เอา มันเหี่ยหลายโพด
เอาที่เพิ่นกำ
ที่เพิ่นลงในจานนี่เนาะพี่น้องนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ บ่เชื่อก็ขออภัยไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเคาะ
นับไปเลย
ฮะ ข้อยนับบ่ได้ ข้อยนับเลขบ่ออกเฒ่า เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อยสินับให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกัน เอา ว่าสิได้สองตัว โอ้ ได้อยู่ดอกสองตัวพี่น้อง บ่ได้ตัวเดียวคือจั่งงวดที่แล้วดอก เอา นับไปหมด เม็ดแตกเม็ดนั่นก็นับเป็นอันหนึ่งเลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60
เลขอันนั้นเด้นี่ เลขความสูงนี่นี่
เลขความสูงนั่นแหละ
เลขความสูง ส่วนสูง
ความสูงนี่นี่ก็ได้ 60
60
เพราะว่าที่แนวเพิ่นถีบแหม แนวเพิ่นถีบ แม่เพิ่นว่า เอ้า ถีบเด้ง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 แหม เพิ่นก็สูง
วัดส่วนสูง
เออ มันมีแนววัดส่วนสูงพร้อม เพิ่นก็ได้ 60 คือกัน
อันนี้ก็ได้ 60
อันนี้ก็ได้ 60 อ่ะ ก็เป็นความเชื่อ
เนาะ จ้ะ
ของส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง กะบ่ได้เอาลูกมาเนาะ ลางคนก็ว่าเอาลูกมาเฮ็ดแนวนี้ เปิดสำนักบ่ บ่ครับผม อันนี้กะความชอบของพ่อของแม่เพิ่น
เอาเว้าง่ายๆ แม่มักเล่นเลข
แม่มัก
แม่มักซื้อหวย
แม่มักซื้อหวยก็ซื้อธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง
จ้ะ
20 บาท
5 บาท 5 บาท 10 บาท นี่สูงสุด 20 บาท
ก็ซื้อเพื่อสนุกสนานเนาะ กับพี่ อิหยัง คือกำนิ้วหยัง
พี่น้อง
ๆ พี่น้องๆ ที่มักเนาะ
กะจ้ะ มักนำกะซื้อนำเนเน่ก็ได้ บ่มักกะบ่เป็นหยังจ้า
ครับผม ก็ขออภัยไว้นำสำหรับคนบ่มักเนาะ
จ้า
ก็อย่าด่าตาหน่อยก็ด่าแต่ตาหน่อยเด้อ อย่าด่าเนเน่นะ <laughs> ขอบบุญขอบคุณ ฮักกันแพงกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เนเน่ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า อันนี้นี่บ๊ายบายค่ะป้า
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ถูกหวยนะคะ
ไปก่อนครับผม
เออ
เพิ่นอยากตื่นแต่เช้าอะ แม่เพิ่นก็เลย
เพิ่นขี้แตก
ขี้แตกแล้ว โอเค ไปก่อน สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง